สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยจะพามาหมักหนูเด้อพี่น้อง หมักหนูไปย่าง เครื่องหมักเราก็จะมีกระเทียม ซอสหอย ข่า ซีอิ๊วขาว ตามด้วยพริกไทย แล้วก็มีรสดี ใส่ใบบักกูดพร้อมพี่น้อง เพื่อความหอม อ้าว มาปรุงก่อนพี่น้อง อ่ะ เอาใบบักกูดลงมาก่อนพี่น้อง ตามด้วยกระเทียม กระเทียมตำ รสดี พริกไทย ซอสหอย ตอกลงไปหมด ใส่ข่าลงไปนำ อื้อ กะละมังตีกัน ซีอิ๊วขาว เทลงไปหมดเลย ก็คนให้เข้ากัน ก็เอาหนูลงมาหมักพี่น้อง อืม คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้จักชั่วโมงหนึ่ง พี่น้องเอาขึ้นย่างแล้ว ย่างใส่ใส่เวลาโดนเติบพี่น้อง อืม เหลืองๆหอมพี่น้อง เหลืองๆหอมๆย่างไฟอ่อนๆ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กระแตน้อยพามากิน ย่างหนูนา เหลืองๆ ออกกลิ่นหอมๆ มีกบมาพร้อม ปิ้งกบมานำมากินกับตำบักหุ่ง ไปไปแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กระแตน้อยค่ะมื้อนี้มากับบ่าวกำก็ได้หนูนาหนูนาย่างพี่น้องอุ้ยเหลืองหอมเลยนี่พี่น้องกรอบๆตัวนี้กรอบตัวนี้ตัวนี้เย็นก่อนนะ
นิ่มอะ
<laughs> บ่ค่อยกรอบปานใดเออกระแตน้อยได้ปิ้งกบมานำพี่น้องเหลืองๆอ่ะมากินกับตำบักหุ่งได้ผักชีผักบุ้งแล้วก็ทูนมากินนำอ่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
เอาเอาผักบ้านๆครับมื้อนี้ทูนกับผักบุ้งนะครับมื้อนี้ผักเก็บอยู่น้ำสวนน้ำทุ่งครับมื้อนี้มาครับแซ่บๆนำกันครับนี่ครับบ่าวกำลุยตัวนี้แหละก็มันแซ่บนะครับ
ลุยหนูบ่ กระแตน้อยลุยพี่น้องปิ้งกบอื้อเหลืองสีเหลืองๆอืม
โอ้หอมดีนะครับ
ใส่กับตำบักหุ่ง
อืมนี่ครับผมเฮ้ยมันยังร้อนๆอยู่นะครับอืม
เป็นใด
อืม
มักแซ่บอยู่บ่ยังบ่ทันได้ชิมเลย <laughs>
ว่ามักอยู่ผู้เดียวครับมักฝีมือนี่สุดกระแตหน่อยนะครับ
บ่าวกำเพิ่นไปตัดเอาทุนพี่น้องกระแตน้อยเฮ็ดวิธีหมักให้เบิ่งพอคร่าวๆ
อืมนี่ครับตัวมันแสบอืมอืมมันไงเนาะอืมว่ามาจากไหนเนาะ
ได้กินย่างหนูมื้อนี้ตำใส่พริกสดจั่งนั่งอยู่หลุบบ่ฮึ
นั่งอยู่ลุกเขา
อืม
บ่าวกำก็เคยกินแล้วเทื่อนึงครับ ต้นอบนะฮะ ต้นนี้ย่างกินกับตำบักหุ่ง เออจุ่มแม่นเนาะ
หือ อ้าว อืม
เพื่อนครับเพื่อน
เป็นลุยโอ้ลองหนัง ลอง เอาหาง
เอาแม่ หางอ้ายไว้ให้เจ้า ว่าเจ้าจะเอาหาง
เนี่ย
หางกรอบด้วยเนาะ อืม โอ้หนูนี่มันดีขนาดนี้
หอม หอมไอ้อิหยัง หอมข่า อืม
โอ้ยครับ
อ่ะคุณ ยังแซ่บปิ้งกบอยู่
กบนี่อยู่ในกระสังนะครับตัวนี้ ตัวกำลังผู้ดีปีนครับ ตัวพ่อพันธุ์ก็มีอยู่
อยู่ในอยู่ในรุ่นนี่
อืมพูด
อืมเป็นไดตำใส่พริกสด
ตำใส่พริกสดหอมเลย โอ้คุณนะครับ น้ำมัน
เอาหอมๆเนาะแต่ว่ามัน มันหากเผ็ด
อืม พริกแห้งเผ็ดบ่แห้งเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่ถึงใจเนาะ
อืม
อืม
แต่หน่อยกินอาหารทะเล ท้องมือหมอ ที่ต้นเตือนเนี่ยครับ <laughs> กินอาหารทะเล ท้องอยากปั่นป่วนเนี่ย
แต่ก่อนแต่ก่อนตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ใส่เป็นกำพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นว่าอย่ากินเผ็ดหลาย ตำยามใดใส่ แบบเผ็ด เผ็ดสู้ <laughs> อืม อืม
หาบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเพราะว่า โอ้เลอะจังหน่อยแล้วครับมัน อืม โอ้ยครับ
เมื่อวานนี้ว่าฝนสิตกก็ตกมาพี่น้อง แต่ว่าตกบ่แรง
มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่มื้อนี้ ครึ้มลมพัดฝนสิตกนี่แหละครับ แต่น้อยแล้ว ส่วนนั่งอยู่กระต๊อบ ออกลมมากางอยู่มื้อนี้
เพิ่นว่ามาเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งนาหญ้านา อืม ทุ่งนาหญ้าพี่น้อง <laughs>
เอาอยู่ใต้ร่มม่วงครับ ตะโบหนัง เอาบ่หนัง หนังหนูไหม
นั่งโนบ่
เออลองดิโอ้ยแซ่บเด้
อืม
อืม ต้นได้แซ่บ
อืมที่แรกคือจั่งกรอบอยู่อะ เอาซ้ำนี้ลองเบิ่ง
เขาบ่เบิดบ่
บ่เอาเผ็ด
มันสิได้ หอมตัวเครื่องหมักครับ อืม
น้ำหยัง
น้ำฝน ตัวนี้มุม มุมเบิดบ่ได้ครับ กระดูกแข็ง
พูน
อืม
พูนหวานหวาน แต่การใหญ่บ่ฉ่ำน้ำปานใด
ขอบดูบ่ได้
หนูนี่ อั่น ตัวซื้อมาแม่นบ่
อืม
อืม ซื้อมาไว้แต่โดนแล้วเด้อพี่น้อง
ว้าว โอ้ นี่โอ้ จะบ่บ่นี่ อืมครับ
เอ้า
อืม โอ้ยลมพัดมาแล้วเย็นดีขนาดครับ โอเคโอเค อืม
ยุบนะอืม
ครับ ตำหุ่งอะ
งาม
ทุ่นทุ่นมันใหญ่เลยครับกินหลายบ่ได้
งามไหม
หือ
อือฮึ
อืม
ปิ้งไว้เพื่อเพื่อจะปิ้งหนูสุกพี่น้อง กบอยากเป็นแหมๆแล้ว
กบปิ้งก่อนเนาะ
ปิ้งก่อน
จะปิ้งกบก่อนเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าเพิ่นไปเก็บผักบุ้งกับ กับทูนพี่น้อง
ทูนไปอยู่เรือนย่าอยู่
<laughs>
โอ้ยผมครับ น้ำมัน น้ำมันติดหนังโอ้ยครับเอ้ย
มันดีอะ
เบากำขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะผู้ที่บ่กินหนู ผู้มักแซ่บเด้อครับ อืมไม่มี
อืม
โอ้เผ็ดอยู่เด้
เผ็ด
<laughs>
พู้นน่ะ ตอนพริก
อุ้ย มัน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 เหมือนครับ มันเลยอืม
กระแตน้อยเน้นทั้งกบดอกพี่น้อง
มาพี่มาพี่ ผมเน้นทั้งหนูเลยครับ มันได้กบ กบย่ำแซ่บอยู่
แบบ
บ่ได้เอากบแม่ไข่มาให้เราย่างครับ แต่สิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ <laughs> อืม
เอาไปเพาะ เอาไปเพาะ เพาะก็บ่ทันเป็นซ้ำ
แม่พันธุ์บ่สมบูรณ์เนาะ
อืม น่าจะ อืม แฮ่งเผ็ดแฮ่งยุบ
โอ้สม สมบักนาวหอมบักนาวขนาด บักนาวเก็บใหม่ๆโอ้ท้องเก็บใหม่ๆอยู่หน้าบ้านหอมเลย หอมเนาะ
อืม หอม มันเก็บได้มาใหม่ใหม่ มันดก ดกแล้วมันหน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง พี่น้องเพิ่นสิว่า กระแตน้อยคือบ่กินหนูอะ บ่าวกำกินเนาะ คนเดียวสองตัว กระแตน้อยกินไปแล้วเทื่อหนึ่ง แบบว่า กินแล้ว กินแล้วมันยังปวด
ผมแฮ่งกินแฮ่งแซ่บอะครับ <laughs> โอ้ มันมันโอ้มันดีเลยครับเนาะ อ่า
อืม <laughs>
บ่าวกำก็บ่ทอบดูก็จะว่าทอบบ่ได้ครับแข็ง <laughs> กระดูกแข็ง เรื่องอัน ลุงศรีเพิ่นค่อยดีปานใดครับ <laughs> ยังบ่มาตรฐาน <laughs> อ่า
กบยำได้เลย อืม อือ
โอ้โอ้โอ้ หยัง
เขาก็จะช่วง ถึงขึ้นมา
โอ้ เอาเอาหยังเอาหยัง
นี่
บ่หางบ่
หางมันนี่คือสิบ่อันนั้นเนาะ
หางหนูแม่นบ่
นี่บ่ อืม เห็นบอกเพิ่นว่า อั่น บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
บ่จักน้ำหูน้ำตาแล้วเนาะ <laughs> น่ะ
แฮ่งเผ็ดมันแฮ่งยุบ
บ่บ่ขึ้น
อืม พอแล้ว
เอา
อืม อืม ตอนนี้ ม้วนผักให้มันเบิดก่อน
อืม
เบิดเฉพาะข้างนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ โอ้สดน้ำแห้งขนาดเลย
หือ
นัวน้ำปลาร้าขนาดเลย เอา
แต่ก็แต่น้อยบ่ซดนำดอก เอาโลดเจ้า
หอมบ่ อืมเดี๋ยวนะ โอ้ สดสองสามบาทแล้วกันครับอืม มันครับ เริ่มไปเหลือครับมื้อนี้
อืม
ย่างย่างหนูนาครับมื้อนี้โอ้ยแซ่บครับมื้อนี้สองตัวบ่เบิดครับมื้อนี้ยังถอนหัว
<laughs> ย่างก็ย่างทั้งหัว โอ้ย
ช่วงขาหลังนี่กับหนังนี่โอ้แซ่บครับ คนน่ะลองถอนหัวอยู่เนาะ
ตำบักหุ่งมื้อนี้จวดจ๊าดคักพี่น้อง
อืม
ตำเองเผ็ดเอง แซ่บ กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ